อ่ะ ก็คือสโมสรใหญ่ตัวนี้ท่านผู้ชม คือจะเป็นบอนสำห้องบอนที่หับคนเจ็บ สมมุติถ้าผู้ว่านะห้องหมอมันเต็มเนาะคนติดโควิดมันหลายอะนะเขาเจ้าเลยเอาเตียงนอนมาใส่ นี่แหละสภาพโควิด บ่แท้บ่ว่าบ่จำเป็นแท้เขาเจ้าบ่ออกเฮือนเนาะแต่ว่าทุกมื้อนี่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือเองมื้อวานเองนี่ เจ็ดสิบสอง
ดีเจเจมส์ ฟาหม้อ
โอเคสบายดีพ่อยังไปมาสุปจิโคนเนาะมันยังพ่อกับดีเจียมฝาหมออีกแล้ว เฮ้ยเอาจึงได้เราทำซ้อมวันนี้ <laughs> ก็คือดีดีเจียมฝาหม้อที่มากักตัวอยู่ห้องแถวเนาะอ่า มากักตัวอยู่นี่ก็ประมาณ สิบปลายมื้อเกือบ สิบหกสิบเจ็ดมื้อละอ่านี่แหละเบิ่งสภาพห้อง บ่ได้ไปใส่เลยอยู่นี่มืดมื้อมืดคืนตื่นมาแล้วก็กินกินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินกินแล้วก็ขี้ขี้แล้วก็กิน วันนี้แหละเออเดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศอยู่แถวห้อง แล้วก็ว่าสิย่างออกไปเบิ่งแถวว่าตัวเมืองหั่นนะว่า มันจะเป็นจั่งใดก็คืออยู่นี่อยู่แขวงบ่แก้วเฮามันระบาดหนักยอมรับว่าเดี๋ยวนี้มันเขาเจ้าปิดเมืองปิดตลาดปิดบ้านอ่า คือว่าเพิ่มตัวเลขขึ้นก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปด คนที่ติดโควิดอ่า เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศอยู่ห้องกันเนาะอ่า นี่แหละท่านผู้ชม ก็สินอนอยู่วันนี้ก็สิมีพัดลมหรือก็เครื่องอ่าเบิ่งสภาพห้อง ก็สิประมาณนี้เด้ <laughs> คือว่าในถุงอันนี้นี่มันบ่มีหยังมีแต่ ถุงมีแหละกับไข่ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่แหละ แล้วก็น้ำดื่มอีก โอ้ย อาหาร อันนี้ก็เป็นห้อง อ่า เป็นห้องกับห้องน้ำ นี่ มีอย่างนี้ แต่ไข่เท่านั้นแล้วก็มีเท่านั้นผู้ชม แนวใดก็อดอยู่กันไปก่อนนะส่งโควิดนี่ก่อนก็ จักมันสิหายมื้อใดเฮายังบ่ฮู้เทื่อ เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งบรรยากาศอยู่ตามตัวเมืองเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะโอเคก่อนจะออกไปนอกก็ใส่แมสก่อน ไป โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ค่อยกับย่างออกมาตามทางละอ่ะเขาจะย่างไป เบิ่งตามเข้าไปตามตัวเมืองหั่นว่าจะเป็นเท่าใดเขาเจ้าจะปิดบ่หรือว่า จะมีอย่างบ่ ก็สิมีประมาณนี้นี่ข้างหลัง อ่า นี่เรากำลังจะย่างไปทางตัวเมือง อันนี้เป็นทางทางซอย อันนี้เป็นหลังสโมสร อ่าท่านผู้ชม สังเกตว่าอยู่ตามทางเขาเจ้าจะขายเครื่อง ขายเครื่องเป็นประเภทมากไม้เป็นประเภทอาหารอยู่ แต่ว่าอยู่ตลาดเขาเจ้าบ่ได้ขายนะอยู่ตลาดเขาเจ้าสั่งปิด แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเขาจะขายย่อยอยู่ตามเส้นทาง เดี๋ยวลองไปเบิ่งว่ามีอย่างใด มีทุเรียนเลยเนาะ ก็จะมีประเภทมากไม้ ประเภทอาหาร แต่เราบ่เอาอย่างเดียวเนาะ ก็คือแถวนี้ก็ยังมีคนจราจรไปมาได้อยู่ แต่มันก็ เขาเจ้าจะอยู่ในระยะห่างกัน อ่ะ ก็คือสโมสรใหญ่ตัวนี้ท่านผู้ชม คือจะเป็นบอนสำห้องบอนที่รับคนเจ็บ สมมุติถ้าผู้ว่านะห้องหมอมันเต็มเนาะ คนติดโควิดมันหลายอะนะ เขาเจ้าเลยเอาเตียงนอนมาใส่ มาใส่ไหนนี่เฮ็ดจำห้องรับคนที่ป่วยติดโควิด อ่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังบ่มีผู้ใดมาอยู่เทื่อแต่เขาเจ้าก็เกี่ยมพร้อมไว้หมดละ อ่า เดี๋ยวเราย่างไปตามทางสิเลาะซื้อข้าวหลามฟืนเบิ่ง รู้สึกว่ายากเลยโอ้แบบยากส้มโคตรๆเลยแท้แต่แต่ว่าตั้งแต่ไปอยู่บ่อนกักตัวเราบ่ได้กินส้มหยังเลย แต่อยากกินข้าวหลามฟืนเบิ่งเดี๋ยวลองเบิ่งว่าเขาเจ้าจะขายบ่บรรยากาศเส้นทางตัวนี้ แต่ว่าก็เห็นแจ้งการอยู่ว่าเขาเจ้าปิดบ้าน แต่ก็สิบ่แม่นทางตัวเมืองเด้เนาะเขาจะปิดทางใต้เพิ่นมื้อนี้ขายข้าวฟืนบ่เนาะอ๋อเดี๋ยวจักหน่อยมาแวะเอาเด้อ <laughs> โอเคโชคดีมื้อนี้ขาย เดี๋ยวสิเลาะย่างสวนย่างไปเบิ่งแถวใต้ แถวทางตัวเมืองหั่นอันนี้ก็ทางสามแยกอยู่ห้วยทรายใต้เนาะกะช่วงแลงนี่ก็สิมีรถเที่ยวไปมาอยู่ แต่ว่าช่วงตอนคืนนี่เขาเจ้ากำหนดเวลาเท่าใดก็ช่วงแปดโมงช่วงเก้าโมงเนี่ยถือว่าบ่ให้จราจรไปมาหากันเลยหั้นนะแต่ว่าช่วงตอนแลงนี่ก็เขาเจ้าจะไปมาได้อยู่ อ่าทีนี้เราก็ย่างผ่านห้านหลงทางละอันนี้จะเป็นห้านคือช่วงที่บ่มีโควิดนี่โอ้คนเต็มอยู่ตลอดนะแต่ว่าช่วงที่มีโควิดนี่เขาเจ้าแจ้งการให้สั่งปิด ก็ถือว่าปิด <laughs> บ่มีคนหยังเลย แต่บ่ว่าแต่ห้านเดียวนั่นแหละทั่วประเทศเขาเจ้าสั่งล็อกดาวน์สั่งปิดหมดก็ต้องจะปิด นั่นคือทั้งอ่าบ้านจังซี่เขาก็ยังปิดคือกัน อ่าเดี๋ยวนี้ค่อยก็ย่างมาทาง ต้านเจือนกะสิฮอดตัวเมืองหั่นแหละกะทั้งตัวเมืองกันคือกันหั่นแหละ อ่า เดี๋ยวเราลองมาสังเกตเบิ่งว่าอยู่แถวอ่าตัวเมืองนี่ แถวต้านเจือนนี่เขาเจ้าขายอาหารประเภทนั้นอยู่บ่ คือจะขายได้ช่วงประมาณตอนแลงติบ่ คือตอนค่ำจั่งซี้เขาเจ้าก็จะสั่ง ปิด แต่ก็คือระยะนี้ก็คันขายก็ขายได้หั้นแหละแต่ว่า บ่ให้อยู่ใน เป็นกลุ่มหลายคนหั้นนะต้องรักษาระยะห่าง เออพาย่างไปเบิ่งเนาะ <laughs> คลิปนี้ถือว่าคลิปสำรวจเมือง นี่วันนี้เขาเจ้าก็ยังขายปิ้ง ขายน้ำอย่างอยู่ แต่มันก็เสี่ยงคือกันเนาะ ก็คือเฉพาะบ้านเขตอยู่แถวตัวเมืองอันนี้น่ะคันเขาเจ้าบ่ปิดบ้านถือว่ายังไปมาหาสู่กันได้อยู่อ่าแต่เฉพาะเมือง หรือแขวงนี่เขาเจ้าจะล็อกดาวน์เลย มาตรการอย่างเดียวคือบ่ให้ ผ่านไปหากันเลยหั้นน่ะ เพียงแต่นักศึกษาที่เขาเจ้าอันน่ะมาเรียนแล้วก็ ถูกกักตัวอยู่หอ แล้วก็บ่ได้กลับบ้าน นี่ ก็คือข้อยเองนี่ก็คือกัน <laughs> สิกลับบ้านแต่ว่าเขาเจ้าปิดเมืองซะก่อนอ่ะก็เลยบ่ได้กลับก็เลยอยู่หอนี่แหละ นี่คือบรรยากาศอยู่ ตัวเมืองห้วยทรายเนาะ คือตอนแลงยังพอเห็นคนอยู่ แต่ช่วงประมาณค่ำอีกจักหน่อย เจ็ดแปดโมงนี่ถือว่ามิดจ้อยเลย โอเคเดี๋ยวนี้ก็ย่างเข้ามาขอบเขตตัวเมืองนี่แหละ อ่ะ เบิ่ง นี่แหละสภาพโควิด <laughs> โอ้บ่รู้ว่าจัก กี่เดือนกี่ปีเนาะมันจะหายเนาะอีกจักปีจักเดือนมันจะหาย รอท่านี่แหละ อ่ะนี่ก็คือ กลางตัวเมืองอยู่ห้วยทรายเลย บ่แท้บ่ว่าบ่จำเป็นแท้ๆเขาเจ้าบ่ออกเรือนเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็ย้านเสี่ยงแหน่ซี้นะส่งโควิดจั่งซี้ เหนื่อย โอเค จากที่ย่างมาตั้งแต่ใต้พุ่นน่ะ <laughs> มาพักผ่อนอยู่หน้าวัดจอมเขานี่ นี่แหละ ไปใส่มาใส่กันลำบาก โอ้ย ก็คือเจมเองอยู่นี่ถือว่ายังกักตัวอยู่ห้องอยู่หั่นน่ะ แต่ว่าก็บ่ได้มีกลุ่มเสี่ยงเดะ ปีใหม่เราบ่ได้ไปเล่นไสบ่ได้มีกลุ่มเสี่ยงหยัง แต่ว่าเราสิกลับบ้าน แต่ว่ากลับบ่ได้ มันคาโควิด คือเขาเจ้าจะปิดเมืองเลยหั้นน่ะ แต่ก็พยายามติดต่อหาเขาเจ้าอยู่ทางอ่าเมือง เพิ่นอยู่ว่าหาวิธีกลับอยู่ แต่เขาเจ้าว่ามีวิธี แต่ว่ามันต้องได้ไปเอาใบมาเขียน อ่า มันจึงสิกลับได้ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับแต่ก่อนเลยคันสิกลับหั้นน่ะ ยากอีหลี ก็อดทนต่อไปหั้นแหละ <laughs> แต่ก็ยังบ่มีลดหยังเทื่อ แต่ว่าทุกมื้อนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็คือเองมื้อวานเองนี่ เจ็ดสิบสอง อืมผู้ติดเชื้อนี่ก็เป็นอันดับหนึ่งของแขวงเลยหั้นนะ แต่มื้อนี้ เป็นอันดับสอง นครหลวงติเนาะมื้อนี้นะซี้แหละ <laughs> โอเคก็สิมีประมาณนี้เนาะมาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งแถวตรงเมืองแล้วก็ที่จริงมันก็บ่ได้เงียบเหงาปานใดเดะช่วงแลงหั้นน่ะแต่ว่าเขาเจ้าก็จะออกไปซื้ออาหารหยังประมาณนี้หั้นแหละ อ่า เดี๋ยวรอท่าออกจากคุกก่อน ว่าได้ออกวันกักตัวแล้วก็กลับบ้านค่อยเฮ็ดคอนเทนต์ค่อยหยังถ่ายฝากติดตามกันเนาะสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอลาไปก่อน